สวัสดีครับอยู่กับผู้จัดการเอ็มอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มาส่งงานนะครับฟอร์ดตัวเตี้ยนะลูกค้าก็มาเติมของอีกแล้วนะครับผมคันนี้ก็แต่งกับเราไปหลายรายการนะครับก็วันนี้ลูกค้าก็มาเติมกันชนเหล็กด้านหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนฝาครอบเลนนะแล้วก็ตัวไฟตาแดงนะครับแล้วก็เพิ่มไฟสองเท้าแล้วก็ตัวเบาะนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวกันชนหน้านะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยเป็น King Series นะครับตัวนี้นะครับ เหมาะแล้วก็เข้ารูปสำหรับฟอร์ดเลยนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็เพิ่มตัวห่วงนะครับห่วง Ultimate ขึ้นมานะครับตัวนี้แข็งแรงเลยนะครับตัวห่วงนี่นะครับผม นี่นะครับห่วง Ultimate นะครับตัวนี้ดุดันแข็งแรงมากๆนะครับ นี่นะครับผมนี่กันชนตัว King Series เนี่ยก็จะมีตัวไฟ daylight นะครับแล้วก็ ตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับผม เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ นี่นะผมตัวไฟเลี้ยวนะครับ King Series ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นแล้วนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับโอเคนะครับก็มาในรายการนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวฝาครอบเลนนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับผมอันเก่าเนี่ยมันเหลืองแล้วก็ลูกค้าไปเฉี่ยวชนมานะตัวนี้เป็นรอยนะครับเราก็เปลี่ยนฝาครอบให้ใหม่เลยนะครับบวกกับตาปีศาจนะครับหรือตาสีแดงนะครับผม นี่ แล้วก็ตัวหน้ากระจังนะครับทำสีใหม่นะครับตัวนี้นะครับเป็นรอยเหมือนกันเนาะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับด้านล่างนะครับเป็นห่วงลากนะครับที่เสริมขึ้นมานะครับแข็งแรงแน่นอนครับสองข้างซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็แข้งแดงนี่เลยนะครับผม นี่ ครบชุดเลยใส่ไปแล้วดูๆนะครับเก็บร่องด้วยขอบยางนะครับเข้าเชฟสวยงาม นะครับผมเดี๋ยวมาดูของแต่งที่ลูกค้าแต่งไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัว roll bar นะครับผม นี่นะครับผม roll bar ตัวนี้ก็จะมีด้านหน้านะแล้วก็มันจะมีแขนเพิ่มขึ้นมานะครับ awning นะครับผม ฝาปิดท้าย Roller Master นะครับพอติดตั้งไปแล้วก็ดูเลยนะครับ ภายในก็จะมีเบาะนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ตัวเบาะนะครับแล้วก็ไฟสองเท้านะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ไฟกุญแจนะครับตัวนี้เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ นี่เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัว Ford Ranger นะครับตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ก็ 2020 นะครับ ก็แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยสวยงามนะครับบึกบึนนะครับผมกันชนเหล็กแล้วก็ใส่ให้เข้ารูปสวยงามเลยนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานกันชนเหล็ก roll bar นะครับงานสเกิร์ตรอบคันนะครับงาน facelift ซ่อมทำสีนะครับแปลงโฉมรถต่างๆนะครับก็สามารถปรึกษาที่แต่งรถเชียงรายได้นะครับถ้าสะดวกเราก็มาพูดคุยรายละเอียดกันได้ที่หลังธกสนางแลนะครับแต่ถ้าเราไม่สะดวกก็พูดทาง LINE แอด TikTok YouTube นะครับผมก็เข้าไปคอมเมนต์หรือแท็กแชทได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามแต่งรถเชียงรายด้วยนะครับสวัสดีครับ